นี่มันคืออะไรนะครับท่าน
ธรรมาสน์สิงห์เนี่ยบ้านเท่า
ท่านก็ อืม
ธรรมาสน์เนี่ยหมายถึงว่าที่สำหรับนั่งเทศไง
อื
โอ้นี่แล้ว
ม
หมายถึงว่าธรรมาสน์บ้านเรามันจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นพญานาคแต่ว่าองค์ องค์ที่เราเห็นไปขึ้นเลย
ธรรมาสสิงห์จ้ะ
ตัวนี้
ธรรมาสน์สิงห์อยู่ที่อำเภอเขื่องในนะครับ
จะมี แบบเดียวที่เดียว สถาปัตย์เหมือน
โอ
ธรรมาสน์สิ้งห์ของล้านนา
อ๋อ
ที่เขาจะสร้าง
ธรรมาสสิงห์
เป็นเป็นธรรมาสน์สิงห์
สวยมาก
สวุฒิพงศ์กำลังของบประมาณจะมาบูรณะใหม่ ใช้สำหรับทำอะไรให้พระเกเกจิอาจารย์ขึ้น
โอ้โห
นั่งเทศ
ดูนะครับเป็นไม้นะครับไม้ไม้แล้วก็
อันนี้เป็นเป็นปูน
ระบายลวดลาย
ลวดลายที่เห็นเป็น กึ่งระหว่างล้านล้านนากับ มีมอญบ้าง
เป็นรูปอ่าเทพธิดาลำ
ธรรมาสน์สิงห์ ครับ ตอนนี้กำลังจะของบ มาปรับปรุง
ธรรมาสน์สิงห์
พื้นเก่าใหม่พื้นใหม่ ใช้งานได้ครับแต่แต่ตอนนี้จะเริ่มจะเริ่มงดแล้ว เพราะว่าจะบูรณะใหม่
อืม
มันมีประวัติตัวนี้เนาะมันบอก
อืมครับ
มีมีครับมี
ธรรมาสน์สิงห์ เป็นรูปทรงไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นที่อื่นนี่
อืม
โอ้บ่แม่นดอกบ่มี
เวลา พระที่ขึ้นเทศเพิ่นจะขึ้นบันได แล้วก็ขึ้นไปเทศ
อืม
ซึ่งมีแห่งเดียว
อันนี้
ท่านสังเกตดู การเข้าไม้ของคนโบราณ ก็คือเขา เขาอ่าที่อย่าง เขาเดือย
ไม่มีตะปู
เห็นไหมครับเข้าเดือย ตัวนี้ยัง เข้าเดือยไหมคือโดยการบาก
เดือยไม้
เหมือนมันเดือยแบบนี้ ใส่ซิวเลยครับ ก็ ไม่มีตะปูสมัยก่อน นั่นคือภูมิปัญญาของคนโบราณต่างๆไปจะพาไปโน่นเอาเวลาน้อยๆให้ได้เยอะๆ เดี๋ยวจะพาไปหลวงน้อยแล้วก็ไปวัดทุ่งศรีวิไลที่เป็นวัดใหญ่ ใกล้ๆกัน
คนน้อยที่เราผ่านมา